โอเคครับ วันนี้เราที่เราจะมา test deck กันนะครับผมก็จะเป็น deck ของ Brock นั่นเองนะครับผม นี่ครับ เป็น Brock นะ ก็ Engine Damage หลักของเราจะเป็น Golem นะครับผมใช้ทั้งหมด สี่ Energy นะครับผม Double Edge ตี หนึ่งร้อยห้าสิบ และทำ damage ให้ตัวเอง ห้าสิบ นะครับ ก็ ถือว่าเป็นต้าท่าตีที่แรงนะครับผม แต่ว่าค่า cost เนี่ยหนัก นะครับ สี่ จี้เลยทีเดียว นะครับผม ก็จะมีบล็อกมาช่วยติดจี้นะครับ list นี้ผมจะไม่ได้ใส่ Onix นะครับผม เพราะว่า Onix จะใช้ Energy ค่อนข้างเยอะนะครับผม ตัวตีรองผมจะใช้เป็น Latios นะครับผมมาช่วยยื้อเกมนะครับ สี่สิบ damage ทอยหัวก้อยนะครับกัน damage ได้กับ Farfetch นะครับผมมาตีต้นเกม สี่สิบ มาฝาก damage ไว้ก่อนนะครับผมสำหรับ deck ไหนที่มี เอช พี สูงนะครับ สูงเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ถ้าเราฝาก damage ไว้แล้วเราเอา Golem มาตีทีหลังก็จะปัดเศษได้ดีนั่นเองนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไป test กันเลยครับผม
เอาละครับ ชึบ
ไปหลัง
เราได้เล่นหลัง
แล้ว ธาตุจิต เด็กธาตุจิต
เอาไปก็ได้เป็นมิวทูถ้าเป็นเมตา
เนี่ยมิวทู
นี่ไง
โอเค อย่าเลดการ์ดเลยนะ มือนี้โอเคมาก ขอร้อง เขาตั้งไว้ด้วยนะ เกมนี้แอบลำบาก
ใช่ สองตัวด้วย
เราต้องการ search ก่อน โอเค
เฮ้ย สวยนะ
มาดีอยู่ ต้องการร่างพัฒนา มีแต่บล็อกกับบล็อก ไปก่อน
บล็อกใช้ยังไม่ได้ ไม่รู้จักตัวพวกนี้
ตามหาสิ่งที่ขาดหายไป
เอาโวได้ไหม
เขาโวแต่ว่ายังตีไม่ได้อยู่ดี มันต้องสองสองไอ้มันต้องพัฒนาอีกร่าง ก็ยังโอเคเจอได้ที่ ใช้เวลาในระดับหนึ่ง เราพอมีเวลานะ อย่างน้อย turn นี้กับ turn หน้า
อือฮึ ผ่านเธอเลย
โอเค ไม่แปลงร่าง โอ้ย
ไหนล่างหนึ่ง
ใช่ ยื้อ
ชืบ โบ๊ะเข้าไป สไลด์ โอ้ย แต่เราก็น่าจะยังไม่ตายนะ ในเหลือยี่สิบ
ใช่ใช่
ยังเหลือแทงได้อยู่
อย่างน้อยผมขอร่าง โอ้โห
โอ้โฮ หิวเลย
ยังยังได้อยู่ ยังได้อยู่ อยู่เท่านี้ยังได้อยู่ โอเค ขอร่างพัฒนา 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 ถ้าได้ร่างพัฒนาก็พอนำเป็ด ในมันนี่แหละ ลงไปก่อนนะ เผื่อซาบิน่า ถอยเลย ได้ร่างพัฒนาเราจะตีเขาได้
อันนี้แหละ โอ้โฮ
เอ้ย ดูดิ
สวย ๆ
ดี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  เขาน่าจะเตรียมหามิวทูตัวที่สองนะครับ ฉะนั้น นี่ไงเขา
Stamina จริง
ซาบิน่าจริงด้วย ถือว่าเป็นเรื่องดี ที่เราลงอันนี้ไปนะครับ
โอ้โฮ เซอร์ไนท์เลย
ตีถอดเลยหรือเปล่า
เอาตี ถ้าตีถอยก็ได้ไพ่เลยแบบรวดเร็ว
อึ๊บ เอาไปเลย
โอเค ตีทอดเลย
โอเค ขอร่างพัฒนา ถ้าได้ร่างพัฒนาเกมเปลี่ยน ทันที จัวร่างพัฒนา จัวร่างพัฒนา
เฮ้ย ชึบ ๆ
โอเค
อืม
ไปเลยนะครับผมด้วยความไว เจ็ดสิบ ไม่มีต้านอยู่แล้วเกมนี้ Let's go
ตุบ
อึบไป นี่ นะครับ เธอหน้าเราแปลงร่างแล้ว ตีแบบโหดๆโอเคครับ ตานี้มาดีนะพี่ท็อป
มาดี ดีมาก
อ๋อ ยอมเลย
สิบสองไพ่ได้ด้วย ดีมาก
ใช่ เพราะเราเทคไปสองไพ่แล้วนะผม นี่ตัวแบกเราดักทีโอ <laughs> ตัวแบกเรานะครับ
<laughs>
เออ มา ไปก่อน ถ้าเจอเด็กทัดไฟ ถ้าไปก่อนก็เอาอันนี้แล้วกัน ยืนนานๆ นานๆก็จะเจอบัตรทอนหัวใจ เลยศาสตราจารย์ เลยโปเกบอล ขอฮิตกิ้ง ไม่ได้ ลงไปก่อนตัวหนึ่ง เผื่อเขาเล่นอะไรถ่วงเราได้ เขาซาบิน่า อืม เขาก็เปิดมาไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะแชมเปญเดอร์ธรรมดา โปเกมอนสองใบ เปิดเขาเปิดดีแล้วแหละฮะเงี้ย
<laughs>
<laughs> เปิดดีแล้วแหละฮะเงี้ยโปเกมอนสองใบ โอ้โห เลดการ์ดปะล่ะ <laughs> ครบ <laughs> ลางพัฒนาไม่อยู่แล้ว โอ้โห เอกปิดปะนึกว่าจะเป็นประเภทมีการ์ดทุกใบบนโลกวันนี้ละ โอเค ไม่เป็นไร จีไป ปุ้ง อันนี้เป็นเรื่องดีครับ เราได้ตัด damage ดอนไปก่อนนะครับ เลือดเขาเกินร้อยห้านะ ใช่ไหมดอนดอนร้อยหกปะพี่ท็อป
นอนเลือดร้อยหกอ่ะใช่ใช่แหละใช่ใช่ใช่ร้อยหกร้อยหกเพราะว่าจำได้ว่าคาแม็กมันตีร้อยสี่แล้วแพ้ทายี่สิบจะไม่ผิดนะ
พี่พูดซะผมไม่มั่นใจเลย
ไม่ใช่ดิตอนร้อยแปด
<laughs> เอาละแปดเออเออเออโดนแปดโดนก่อนสี่สิบโอเค
เยกอะ ไอ คาแม็กตีร้อยหก
เขาน่าจะรีทีทเราจะมีโอกาสตีตัวนี้ คือถ้าจะเอาให้น็อกต้องตีสามครั้ง ผมต้องมานั่งวัดว่าดอนเขาจะหนึ่งในพัฒนาล่างไม่ได้ ด้วยมือเขาเท่านี้ หนึ่งจีเออ ลงไปก่อนก็ได้ หัวบ่อยจัง ไม่ใช่ตอนที่จะให้ออกหัวออกก้อยนะ ช็อตนี้ไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่ ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ โอ้แต่ว่าเขา เขายัดจี้ตัวหลังเลยนะ ก้อยหัวก้อย โอเคนะช้าหน่อย ฉะนั้นถ้าเราตีเขาน็อกได้ ก็จะได้เปรียบ ออกหัวทุกครั้งเลยเราอยู่ๆก็มาเก่งตอนนี้เนาะ อ๋อ
เก่งตอนที่แบบ
ไม่จำเป็น
ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่
นี่แหละช็อตช็อตเนี่ยเขาถ้าเขายัดตัวหน้าเนี่ยเราเรามีปัญหาละ แปลงร่างแล้ว เขาไม่ได้ยัดตัวหน้า ตะกี้ใช้ potion ไปด้วย เนี่ยทอยเก่งเดี๋ยวไม่ออกก้อยเลย
แล้วเราเรียนวันนี้แล้วก็เก่งซะด้วย
เออไอเราก็เก่งซะด้วยไง
เขานี่แบบเกาหัวละถ้าไม่มีซาบีน่าเกาหัวละ
ไม่คือเขาไม่เขาไม่นี่อยู่แล้วนะดูจากทรงอะเพราะเขาไม่ยัดจี้ให้ มอนเตสเลยอะคือเขาไม่ตีเลยไง ฟาร์มดอนรัวๆ Dragon Dance ถ้าแบบนี้เรา มีโอกาสนะ มีโอกาสที่จะได้ ตบดอนอีกหนึ่งตัว โอเค ฮึบ ถ้างั้นก็ยัดคนนี้ ใช้ให้คนนี้ แล้วก็ตี ชา เนี่ยตอนนี้มันต้องได้หัวเว้ย <laughs> ทอยทอยเก่งต้องนะ
<laughs>
โอ้ย โห จี้เขาเยอะไปไหน พี่ว่าเอาตัว เอาตัวนี้ขึ้นไป เอาเป็ดขึ้นไปตีก่อนไหม หรือว่าเอาหินขึ้นไปก่อนดี
ร้อยหกสิบไม่ตายอะไรเอา
เป็ดเนาะ
เอาเป็ดไหม
อ่ะเป็ดเป็ด
เป็ดดีกว่า
แล้วผมต้องลงมาอีกตัวนึงด้วยกรณีเขาซาบิน่านะ เพราะถ้าเขาซาบิน่าแล้วผมเอาหินอันนี้ขึ้นไปอ่ะ มันหนีสอง จะ
อ่าฮะ
ลำบากไปหน่อย อ่ะ
อ่า โอเค
โอเค เป็ด ยับ สี่สิบ ปึ้ง โอเค potion เขาใช้ไปแล้วเนาะ เหลือ potion อีกหนึ่งใบเต็มที่ก็ร้อยสี่สิบ ฉะนั้น จะอยู่ใน range การตีของโกเลมเรา ตานี้แบบ ชาร์จตึงๆ อืม แปลงร่างตัวหลัง แต่ไม่น่าทันนะ เพราะเราเราน่าจะต้องปิด turn หน้าละ ไม่น่าจะ อืม โอเค เขายอมเลยนะครับ เพราะว่าโกเลมเราขึ้นมาสวนได้ เย้
เย่
ไปก่อน เจอม้า อื้อหือ ผ่านเลย <laughs> จั่วผ่าน โอเค ไม่เป็นไร ขอจั่วศาสตราจารย์หล่อๆ โอเค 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 เลกาช็อตนี้ ไม่แย่ โอเค โอเค ขึ้นเยอะเลย โอเค งั้นเราเริ่มด้วยการรีดก่อน ตอนนี้ที่เราอยากได้คือร่างพัฒนานะครับ เรารีดก่อนเนาะ ดิกเลตก็ดีนะครับ แล้วก็จั่วก่อน ในกรณีที่ได้ potion จะติดจี้ให้กับเป็ดนะ ในกรณีที่ไม่ได้แล้วก็ ควรควรจะเอาเป็ดตีอยู่ไหม เพราะม้าเลือดหนึ่งร้อย เป็ดตีก่อนก็ได้ เราค่อยเอาดักทีโอไปยื้อ เออ
อือ เขาแปลงร่างได้ก็จะพอดีคำ
ใช่แล้ว เด็กเบรน แปลงร่างไหม ซาบรีน่า ได้เลย เพราะว่าเขาไม่น่าจะมีแปลงร่างนะ เขาไม่เอาก่อนไพ่หนึ่ง เอาละเราต้องการที่จะ พัฒนาร่าง เทลวิปถ้าออกหัว Defending Pokemon ตีไม่ได้แต่ว่าเราจะ พัฒนาร่างอยู่แล้วไม่น่ามีผลอะไรนะครับ โอ้ ช็อตนี้อยากให้ได้มากที่สุดเลย ถ้าเขาแปลงร่างแล้วก็ มันจะเป็นเก้าสิบ damage ม้า อือหือ งานเข้าแล้วพี่
ตุ๊บ เอาละ
เป็ดเอาละเป็ดขึ้นมา carry ก่อนเป็ด แปลงร่าง
เด็ดที่ ตอนนี้ทั้งหมดทุกอย่าง all in
ถ้าเราจั่วได้ support <laughs>
support ก็
ถ้าเราจั่วได้
เราก็จะ
support turn หน้าเราจะตีได้
เราจะนำเลย
เอ้ยหรือเราไม่ควรแปลงร่างเอ้ยไม่ได้มันก็ต้องติดมันต้องใช้ support ในการชาร์จจี้อยู่ดีไม่ได้เออ
ใช่ต้องไปดี
โอ้เซตอีกตัวนึงแล้ว X Speed ด้วย โอ้โหตอนนี้แพ้ for sure ถ้าแบบเนี้ย แพ้ชัวร์
จั่วได้ จั่วได้ support
ไม่ จั่วอะไรก็ไม่ได้อะแพ้อืม ก็จริงอะถ้าถ้าถ้าจั่วได้ support ก็พออาจจะพอรอดมั้ง
เฮ้ย เอาไม่ฆ่าเป็ดแล้วด้วยนะ
งั้น งั้นเราต้อง ชิงตีเขาก่อน ถ้าอย่างนั้น อึดยอมเลย มา ออิน
ชึบ ชึบ
ไม่งั้นมาเขาฆ่าเป็ดเรา เราตีม้าก่อน เอาละลุ้นว่าเขามี support ใบนั้นไหมถ้าเขามี ก็เกม เพราะถ้าเป็ดเราอยู่ตีต่อมันยังไงก็โดน เค โอ อยู่แล้ว ลุ้นกับเขาเนี่ยมือสองใบ ของเขา เด็กเก้าใบ ติดให้ม้า เอื้อ
เออ เอาเป็ดไปสวนไงเป็ดเขาเลือดสิบเองนี่ไปสวน
ไม่ได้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 ถ้าเขาแปลงร่างเป็ด เป็ดโดน ต้อง
ไม่เขาเหลือไพ่เอาเราเหลือกี่ไพ่
เราเหลือเรา เขาเหลือไพ่คอยเดียวเราสองคอย
อ๋อโอเค
ผมต้องเอาอันนี้แหละเลือดเยอะกว่า โอ้ยแล้วทำไมไม่มาไวกว่านี้ ไม่นะ
ตียี่สิบี
ต
อาชึบ
เอาล่ะ
ได้อีกหนึ่งพอยต์
ต้องมานั่งลุ้นว่าเขาจะไม่มีม้าใช่ไหมอ้า อย่ามีนะ ถ้าเขาไม่มีม้าออกยี่สิบ ออกยี่สิบต้องไม่มีม้าสอง turn อ่ะ เป็นไปได้ยากมากเลยครับ โอ้โห
โอ้โห
เด็กเหลือหกใบ
ปึ๊บ
ไม่มีม้าได้ไหม โอเค
ไม่มี
โอเคโอเคโอเคถ้าเราจั่ว potion ก็จะสบายขึ้นอีกนิดนึงนี่ไง
นี่ไง
จั่ว potion ก็ใช้ไปเลย
ไปตียี่สิบ อาชึบ
ถ้าเขาแปลงร่างไม่ได้แล้วก็ turn หน้าเราจะหนีแล้วก็ตีได้
เป็ดไปตี เป็ดมันจะไป carry
เป็ด carry เขามี potion แล้ว
อุ้ยเขาฮิวด้วย
โอ้มีอยู่กันด้วย โอ้โหได้แล้วแหละ ได้เหลือสามใบได้แล้ว เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้นแปลว่าเราต้องจั่วให้ได้ กาเบลเลอร์
เฮ้ยหรือว่าเขายังไม่มีหรือว่าเขายังไม่มีเขายังไม่มี
เฮ้ยไม่แปลงร่าง แต่ว่า
เอาแปลงร่างเอาจบแปลงร่าง
กาเบลเลอร์ ไม่นายเขาจะเอานายเทลขึ้นมาตีดิ
แต่แต่เทลก็น็อกหมดทุกตัวป่ะนายเทลอะ
ใช่ นายเทลน็อกได้หมดทุกตัว เขามีแหละ โอ้ย
จี้กันไปจี้กัน
ถ้าจั่ว ถ้าจั่วกาเบลเลอร์ ไม่มีผลช็อตนี้
ไป let's go
ไม่มีผล
เขาจะเป็นอะไรเราก็ต้องรับชะตากรรมต่อไป
ถ้าจั่วกาเบลเลอร์อ่ะ โอ้ มันตี
เขาเลยได้แล้วมั้ง
มัน one hit เลยไง ถ้ากาเบลเลอร์อ่ะ นิดเดียว จะไม่มีร่างพัฒนาทั้งตัวเหลือสองใบใช่เหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย ถามจริง ถามจริงเถอะ ใช่เหรอ
นี่
จะร่างพัฒนานายเทลอยู่ในนั้นจริงเหรอ
<laughs>
support เขาก็เพิ่งใช้ไปใบเดียวเอง ใช่เหรอ เฮ้ยผมแบบเปอร์เซ็นต์มันแทบไม่มีเลยนะเนี่ย เออ แปลงร่าง จี จี
อืม อืม
อะไรอะ ก็แปลงร่าง
นาย
เฮ้ย
นายทำอะไรอยู่เฮ้ย
เอาล่ะ ถ้าเราจั่วได้แล้วก็
เอาละ <laughs>
ถ้าเราจั่วได้แล้วก็
ไปตีไม่ได้
ไม่ไม่แปลงถ้าแปลงร่างก็หายอยู่ดี
เอาไปหายใช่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 
เฮ้ย
เฮ้ยรีเสิร์ชเหลือสี่ใบ
เฮ้ย ช็อตนี้แหละ
สองใบ
สองใบ เฮ้ย
ครึ่ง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 
เอ้ยมา
เฮ้ย
ย่า let's go โอ้โห เขาดูสวยกว่าเราเยอะเลย
เขาสองใบนั้นเนี่ยเป็นร่างแปลงแหละเอาไม่ได้เลย
โอ้ ดวงดีมากๆเลยอันนี้ โอ้โห โอเคครับ ก็มาสรุปผลกันนิดนึงนะครับผมสำหรับ deck Brock นะครับผมเล่นกับโกเลมนะครับผม ก็เรียกได้ว่าโอกาสชนะเนี่ยถือว่าน้อยเลยนะ ที่เราเล่น test กันน่าจะเกินสิบตาละนะครับผม โอกาสชนะเนี่ยแทบจะ หนึ่งในสี่กันเลยทีเดียว ถูกต้องไหมครับพี่ท็อป
ใช่ใช่เด็กค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะครับเด็กนี้หนีค่าหนีเยอะมาก
ใช่ครับ ถ้าหากว่าเราเปิดตัวแรกมาเป็น Geodude นะครับผม เปอร์เซ็นต์ที่จะชนะเนี่ยค่อนข้างน้อย เพราะ Geodude เป็นตัวที่ไม่ควรจะมาอยู่ด้านหน้าตอนต้นเกมนะผม เพราะฉะนั้น หลายๆตาที่เปิดมาเป็น Geodude นี่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แพ้หมดเลย นะครับผมตั้งแต่ลอง test มานะ แต่ว่าถ้าเปิดเป็นตัวของอ่าดิกเลตกับฟาเฟชก็จะดีหน่อยได้ฝาก damage ได้อะไรนะครับ ก็ตัว potion ก็ได้ใช้งานเนาะ ซึ่งเท่าที่ดูจากที่ test กันมานะครับผมก็ถือคิดว่า list นี้น่าจะเล่นง่ายกว่า list ของ Onyx ในระดับหนึ่งนะครับผม ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ก็พวกเราขอลาไปก่อนเจอกันหน้ากราบสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม